สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่อง Figure-rise Mechanics ตัว HARO HARO นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานกันพลาประเภทหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัว HARO HARO ตรงนี้นะครับมันมาตั้งแต่คิโดเซนจิกันดั้มนะครับก็คือกันดั้มภาคแรกเลยนะครับอามูโร่เป็นผู้สร้างมันขึ้นมานะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการ์ตูนกันดั้มด้วยนะครับตัว HARO HARO นี้ครับก็มีอยู่ด้วยกันหลายภาคนะครับตามไปถึงเซต้ากันดั้มนะครับคามิลก็เคยถือมันนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะจนไปภาคซีดบ้างคือเกือบทุกภาคอะนะครับจะมีตัวฮาโลมาดูที่ box art กันก่อนนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับก็เนี่ยชูแขนชูมืออะไรอย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็เห็นโครงในนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบว่า body เคลียร์ใสนะครับแล้วก็ตัวของมันเองนะครับเต็มๆเลยนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนไว้ว่า Bandai สองพันสิบแปด นะครับ Made in Japan นะครับอันนี้ก็จะเป็นโลโก้สีฟ้าแล้วนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะบอกพวกเกี่ยวกับลูกเล่นของตัวมันนะครับเนี่ยฮะ สามารถเปิดออกมาได้มีอะไรบ้างข้างในนะครับลูกตาก็น่าจะเป็นได้สองโหมดนะครับแบบว่าโหมดธรรมดากับโหมดโมโหนะฮะนี่ครับ อ่าด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ฮะมีป้ายราคาไว้อยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เยนนะครับซื้อตอนอยู่ญี่ปุ่นนะครับตอนไปเที่ยวนะฮะ อ่า ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีภาพอาร์ตไว้นะครับดีไซน์นะครับแล้วก็เขียนไว้ว่า ใครเป็นคนออกแบบนะครับคุณคุณนิโอโอคาวาระนะครับรู้สึกอาจารย์คนนี้น่าจะเป็นคนที่วาด การ์ตูนกันดั้มเนี่ยแหละนะครับแล้วก็วาดพวกเกี่ยวกับพวก robot ซีรีส์เก่าๆเนี่ยหลายเรื่องเลยนะฮะโอเคนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับก็สามารถใช้ light unit ได้ด้วยนะครับแต่ว่า ไม่ได้แถมมาซื้อต่างหากนะครับ Bandai ไม่ให้มานะครับ โอเคถัดมาตรงนี้นะครับก็บอกไว้ว่าเหมาะตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กาวนะครับเด็กต่ำกว่าสามขวบไม่ควรให้ถือนะฮะเพราะอันตรายนะครับตรงนี้ โอเคหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างใน แกะแผงรันเนอร์ออกจากซองหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผงด้วยกันนะครับเรามาดูแผงแรกกันเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผง A นะครับก็น่าจะเป็นมีอะไรบ้างสีแดงตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นพวกเบ้าแขนกับเบ้าขาของมันนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับตามโครง body นะฮะก็ออกเป็นแบบว่าเทาเงินนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นเทาเข้มซะมากกว่าแหละนะส่วนมือนะครับก็จะเป็นเอ่อสีเขียวใบไม้นะครับเขียวใบไม้เลยอันนี้สีแดงๆนะครับเคลียร์ใสสีแดงน่าจะเป็นตรงลูกเล่นของตามันนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นแดงเข้มเลยนะฮะ แผงถัดมานะครับแผง B นะฮะก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นโครงนอกนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าเคลียร์ใสนะฮะสีเขียวใสแบบว่าเยลลี่อ่ะนะสวยดีนะฮะอันนี้นะครับ ตรงนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเคลียร์เอ่อไม่ใช่เคลียร์เป็นสีเขียวใบไม้ครับนี่ฮะก็คือสี original ของมันนะฮะ เหมือนกันนะครับ ให้มาสองอันก็คือเหมือนประมาณว่าให้เราเลือกว่าจะใช้แบบไหนนะฮะ แผง C นะครับก็มีมาสองอันนะครับน่าจะเป็นพวกจุดตามจอยจุดขยับต่างๆนะฮะนี่ครับ แล้วก็แผงสุดท้ายนะครับแผง D นี่ฮะ อันนี้ออกเป็นโทนสีเงินนะฮะแต่ว่าเงินแบบว่าเงินไม่ได้แบบว่าเงินเมทัลลิกไม่ใช่นะเงินธรรมดานะฮะสีเงิน สติกเกอร์นะครับน่าจะเป็นเบ้าตาเนอะสีดำกับสีแดงนะฮะนี่ครับ ถัดมาก็คู่มือนะครับนี่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปประกอบแล้วก็กลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับเพราะว่าดูจากคู่มือแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแผงรันเนอร์ก็มีน้อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย